สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนจ้า สำหรับวันนี้ก็จะมากินข้าวนะคะ วันนี้ก็เลยเซ็กฟานนะ 大家มากินข้าวด้วยกันจ้า กินข้าวเที่ยงจ้า นานละ นานแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปทำคลิปกินข้าวนะคะ วันนี้กับข้าวอร่อยอร่อย แล้วก็วันนี้นะคะ กับข้าวแซ่บแซ่บ กับข้าวอีสานอีสานจ้า กับข้าวบ้านนอกบ้านนอกนะคะ วันนี้ก็จะมีหลนกะปิกุ้ง หลนกะปิกุ้งนะคะ วันนี้กินหลนกะปิกุ้ง แล้วก็จะมีแกงอ่อม แกงลาวนะคะ แกงลาว แกงอ่อม แกงหน่อไม้ดอง ใส่ไก่นะคะ ใส่ผักชีลาว ต้นหอมนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ มานะคะ กินข้าวด้วยกันเลย 一齊食飯。今日食了個菜。嚟啦，大家食飯啦，มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆ มาจ้า มากินข้าว กินข้าวค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ มา มากินด้วยกันค่ะ มากินข้าวด้วยกัน กินข้าวอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ มานะคะ ใครยังไม่ได้กินข้าวเด้อ มากินด้วยกันค่ะ มาเลย มาเลย ใครจะกินข้าวมาเลยจ้า กะปิโหลนกุ้ง อร่อยมาก กะปิโหลนกุ้ง กินข้าวเหลือจากใส่บาตรเมื่อเช้านี้ เหลือจากใส่บาตร เหลืออยู่หน่อยนึง กินกับข้าวเหลือใส่บาตรเนี่ย อร่อยมากนะ จะอร่อยเป็นพิเศษ อร่อยมาก กับข้าวจากเหลือที่ใส่บาตรเนี่ย ผักกาดขาว วันนี้มีผักแค่นี้วันนี้ ใส่บาตรเหลือแต่ผักกาดขาว แซ่บ อร่อยจ้า วันนี้อากาศหนาวจ้ะวันนี้ 今日凍啊又今日。今日有啲凍。 อร่อย กับข้าวทำเอง แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ แกงแบบอีสาน แกงแบบลาวๆ <laughs> มันจะกินข้าวได้เยอะมันก็จะอ้วน มาจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกัน แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าวอร่อยๆ ด้วยกันค่ะ อร่อยมาก แกงลาวๆ แกงหน่อไม้ดอง ใส่ไก่ ใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอม แซ่บ ยังทำงานไม่เสร็จจ้ะ เดี๋ยวจะไปทำงานต่อนะคะ กินอิ่มแล้ว กินแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ้วน กินนิดหน่อย กินพอ กินพออร่อย มาจ้า สำหรับคนวันนี้วันเกิดนะ มีใครวันเกิดมั่ง วันนี้มีใครวันเกิดไหมคะ ถ้าวันนี้มีคนวันเกิดนะคะ ก็ต้องมีใครวันเกิด วันนี้ต้องมีคนเกิดนะคะ วันนี้ ขออวยพรให้สำหรับคนที่วันนี้วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิด สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ขอให้เป็นมหาเศรษฐี คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาชีวิต ขอให้มีแต่ความสุขจ้า เลยล่ะ 今日有冇人生日啊？有人生日㗎，日日都有人生日㗎啦，係咪？ OK，祝大家生日快樂啊！祝嗰位啊邊個生日啊？祝啊你生日快樂啦，身體健康啦，樣樣好嘅，至緊要開開心心啦，大家。สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ 多謝收睇啊，田根仔啊，多謝大家啊。好啦，差唔多時間啦，下次再見啦嚇。呢排咧比較少啲拍啊食物食嘢嗰啲片㗎啦嚇。ก็ตอนนี้ก็จะถ่ายคลิปกินเนี่ยก็จะถ่ายลงน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ทำกับข้าวเท่าไหร่จ้ะ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวเท่าไหร่นะ ช่วงกลางวันก็จะไม่ว่างนะคะ ช่วงกลางวันก็จะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็เลยได้ลงคลิปน้อยลงนะคะ ลงคลิปน้อยลงนะคะ ส่วนคลิปกับข้าว ทำกับข้าวก็จะมีแทบทุกวันนะคะ วันละคลิปสองคลิปนะคะ ก็จะมีนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับทุกคนที่ชอบดูคลิปทำกับข้าวนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ 多謝收睇啊，田雞仔啊，有啲朋友啊鍾意睇啊煮餸啦，有啲啊鍾意搞笑啦，有啲啊鍾意睇啊我食嘢啦嚇。好啦，希望大家開開心心啦嚇。ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย。